ภาวะเศรษฐกิจจังหวัดสมุทรสาคร ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2568 เริ่มด้วยผลการสำรวจภาคเกษตร โดยมีสินค้าที่สำคัญได้แก่ 1 มะพร้าว 2 ปลาสลิด ปลากระพง 3 อาหารทะเล ผลผลิตสินค้าการเกษตรยังคงทรงตัวในระดับเดียวกับเดือนก่อน เนื่องจากเกษตรกรทยอยนำผลผลิตที่ครบระยะเวลาเก็บเกี่ยวออกสู่ตลาด ขณะที่ราคาสินค้าเกษตรยังอยู่ในระดับสูงแม้จะปรับตัวลดลงจากเดือนก่อนเล็กน้อย ตามความต้องการของผู้บริโภคที่ยังมีอยู่อย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้กำไรของเกษตรกรปรับตัวดีขึ้นตามไปด้วย ส่วนการจ้างงานภาคเกษตรยังคงทรงตัวในระดับเดิม เนื่องจากเกษตรกรส่วนใหญ่ยังคงเน้นการจ้างงานเท่าที่จำเป็นเพื่อควบคุมต้นทุนด้านค่าจ้างแรงงาน สำหรับราคาวัตถุดิบและต้นทุนอื่น ๆ ปรับตัวเพิ่มขึ้นจากเดือนก่อน โดยเป็นผลมาจากการเพิ่มขึ้นของต้นทุนด้านการบำรุงดูแลรักษา ทั้งในส่วนของค่าปุ๋ยเคมี ค่ายากำจัดศัตรูพืช ที่มีการปรับเพิ่มขึ้นจากเดือนที่ผ่านมา สำหรับดัชนีแนวโน้มภาคเกษตรภาพรวมปรับตัวดีขึ้นเล็กน้อยจากเดือนก่อน ตามแนวโน้มการลงทุนและการจ้างงานที่เพิ่มขึ้น จากการคาดการณ์ความต้องการผลผลิตภาคเกษตรเพื่อรองรับความต้องการในช่วง 6 เดือนข้างหน้าที่เป็นช่วงเทศกาลสงกรานต์มีวันหยุดยาว รวมถึงเป็นช่วงของฤดูการเก็บเกี่ยวผลผลิตของพืชและผลไม้เศรษฐกิจของจังหวัด ส่งผลให้เกษตรกรมีแนวโน้มการจ้างงานและการลงทุนที่เพิ่มขึ้น
ผลการสำรวจภาคอุตสาหกรรม มีสินค้าอุตสาหกรรมที่สำคัญได้แก่ 1 อุตสาหกรรมพลาสติก 2 อุตสาหกรรมอาหารแช่แข็ง และ 3 อุตสาหกรรมอาหารสิ่งทอ ผลผลิตภาคอุตสาหกรรมปรับสูงขึ้นจากเดือนก่อนจากการเร่งผลิตสินค้าของสถานประกอบการทดแทนช่วงวันหยุดยาวในเดือนธันวาคมที่ผ่านมา ขณะที่ผลประกอบการปรับตัวลดลงจากเดือนก่อนเนื่องจากการชะลอตัวของความต้องการภายในประเทศลดลงรวมถึงการชะลอตัวของคำสั่งซื้อใหม่จากประเทศคู่ค้า ส่วนการจ้างงานภาคอุตสาหกรรมปรับตัวลดลงจากเดือนก่อนปรับลดลงต่อเนื่องเป็นเดือนที่ 3 จากการปรับเพิ่มขึ้นของค่าแรงขั้นต่ำส่งผลให้ผู้ประกอบการชะลอการจ้างงานเพิ่มเพื่อควบคุมต้นทุนด้านค่าจ้างแรงงาน ราคาวัตถุดิบและต้นทุนอื่นๆ ลดลงจากเดือนก่อนตามการลดลงของราคาวัตถุดิบเช่นราคาเหล็กราคาเม็ดพลาสติกขั้นต้นรวมถึงราคาเคมีภัณฑ์และผลิตภัณฑ์เคมีส่งผลให้ราคาวัตถุดิบและต้นทุนอื่นในภาพรวมปรับลดลง สำหรับดัชนีแนวโน้มภาคอุตสาหกรรมภาพรวมปรับลดลงจากเดือนก่อนตามแนวโน้มการลงทุนและการจ้างงานที่ชะลอตัวเป็นผลจากการชะลอตัวของเศรษฐกิจและนโยบายส่งเสริมการลงทุนที่ยังไม่มีทิศทางที่ชัดเจน ซึ่งส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นของผู้ประกอบการและทำให้ผู้ประกอบการชะลอการลงทุนและการจ้างงานออกไป ผลการสำรวจภาคบริการมีธุรกิจภาคบริการที่สำคัญได้แก่ 1 ตลาดทะเลไทย ตลาดสดมหาชัย 2 ห้างสรรพสินค้าท้องถิ่น และ 3 ร้านอาหารร้านอาหารทะเล ผลประกอบการภาคบริการลดลงจากเดือนก่อนเนื่องจากภาระค่าครองชีพที่อยู่ในระดับสูงรวมถึงกำลังซื้อของประชาชนบางกลุ่มที่ลดลงจากการจ้างงานที่ชะลอตัวและภายหลังจากมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านผู้สูงอายุหมดลงส่งผลให้ประชาชนระมัดระวังการใช้จ่ายและออกมาใช้จ่ายเท่าที่จำเป็น การจ้างงานภาคบริการลดลงจากเดือนก่อนจากการที่ผลประกอบการของภาคบริการอยู่ในระดับต่ำรวมถึงอัตราค่าจ้างแรงงานในจังหวัดที่อยู่ในระดับสูงส่งผลให้ผู้ประกอบการลดการจ้างงานเพื่อควบคุมต้นทุนด้านค่าจ้างแรงงาน ขณะที่ราคาวัตถุดิบและต้นทุนอื่นๆลดลงจากเดือนก่อนแต่ยังคงอยู่ในระดับสูงปัจจัยหลักจากต้นทุนด้านราคาพลังงานที่ยังคงอยู่ในระดับสูงแม้ว่าราคาสินค้าเกษตรและวัตถุดิบบางรายการปรับลดลง สำหรับดัชนีแนวโน้มภาคบริการภาพรวมลดลงจากเดือนก่อนตามแนวโน้มการจ้างงานและการลงทุนที่ลดลง จากความกังวลต่อต้นทุนการผลิตที่อยู่ในระดับสูงที่ส่งผลให้ระดับราคาสินค้าอุปโภคบริโภคมีแนวโน้มปรับเพิ่มสูงขึ้น ขณะที่หนี้ครัวเรือนและกำลังซื้อยังเป็นแรงกดดันหลักที่ทำให้ภาคบริการไม่สามารถขยายตัวได้ส่งผลให้ผู้ประกอบการชะลอการลงทุนและจ้างงานเพิ่มขึ้น ดัชนีรวมชี้วัดเศรษฐกิจจังหวัดสมุทรสาคร ดัชนีความเชื่อมั่นเศรษฐกิจจังหวัดสมุทรสาครชะลอตัวจากเดือนก่อนตามการลดลงของผลประกอบการภาคบริการเป็นสำคัญ เนื่องจากค่าครองชีพที่อยู่ในระดับสูง รวมถึงการลดลงของการจ้างงานในทุกภาคการผลิตจากการควบคุมต้นทุนด้านค่าจ้างแรงงานของผู้ประกอบการ ส่งผลให้ประชาชนมีความกังวลต่อรายได้และระมัดระวังการใช้เพิ่มขึ้น ส่งผลให้ดัชนีความเชื่อมั่นภาคประชาชนปรับตัวลดลงจากเดือนก่อน ขณะที่ดัชนีราคาต้นทุนผู้ประกอบการยังอยู่ในระดับสูงแม้จะปรับลดลงจากเดือนก่อน ตามราคาต้นทุนพลังงานที่ยังคงอยู่ในระดับสูงราคาวัตถุดิบหลายรายการในภาคอุตสาหกรรมเช่นเหล็กเม็ดพลาสติกขั้นต้นเคมีภัณฑ์และผลิตภัณฑ์เคมีสำหรับความเชื่อมั่นต่อเศรษฐกิจภาพรวมในอีก 6 เดือนข้างหน้าปรับลดลงจากเดือนก่อน เนื่องจากการปรับขึ้นอัตราค่าแรงขั้นต่ำและอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ที่อยู่ในระดับสูง ส่งผลให้ต้นทุนการดำเนินกิจการเพิ่มสูงขึ้น อีกทั้งยังเผชิญกับต้นทุนด้านพลังงานที่ยังคงเคลื่อนไหวอยู่ในระดับสูง ส่งผลให้ผู้ประกอบการชะลอการจ้างงานและการลงทุนออกไป